กูคุกกี้มึงเล่นกูแล้วแซน
กูบอกให้กินไปนิดเดียวของมันแรง
ดีนะกูไม่ได้ขับรถมา นอนนี่ได้ปะ
ไอสัตว์มึงนอนบ่อยกูจะเก็บค่าเช่ามึงนะ
เอาดิ
แซน กูถามอะไรมึงหน่อยดิ มึงไงเลยอ่ะ คบกันปะ กูเห็นมึงคุยกันงูงิงงูงิงเหมือนแฟนกันเลยอะ
มึงก็ดูได้เลยเดี๋ยวนางงงงิงงงงิงด้วยชิบหายหน้าไม่เหมือนหมาที่บ้านแม่กูอะ
สัตว์กูไม่ใช่หมา แล้วกูก็ไม่ใช่แฟนมันด้วย
ไอ้เล แต่กูว่าไอ้แซนมันชอบมึงนะ ของนี้กูดูออกอะ
หรอ
ว่าไงวะไอ้แซนมันชอบไอ้เลปะ เพื่อนกูทั้งหล่อทั้งรวยทั้งครบขนาดเนี้ย หาไม่ได้ง่ายๆนะเว้ย
แล้วถ้ามึงถามกูตอนเนี้ย กูว่ากูก็ต้องตอบว่าชอบแหละ แต่ถ้ามึงอยากรู้จริงๆมึงก็มาถามกูตอนสางแล้วกัน
ชอบหัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจูบดิมึงจูบกันเลย จูบดิ
ที่ถึงมึงจะชอบไอ้เลอ่ะกูก็ไม่รู้นะเว้ยว่ามึงสองคนจะรักกันได้หรือเปล่าอ่ะ เพราะว่าทั้งใจไอ้เลอ่ะ มีแต่ไอ้มิว
พูดที่อะไรของหมวยตั้น
อ้าว นี่แซมไม่รู้เหรอ ว่าไอ้เลอ่ะแอบรักเพื่อนสนิทมาหลายปี แต่ตอนนี้มิวดันไม่ได้กับไอ้ท็อป หมาฆ่าไปแดกอดแดกเลยเพื่อนกู เฮ้ย ไม่อดดิกูจำได้นะ มึงกับไอ้มิวเคยจูบกัน นี่เปิดซิงไอ้มิวเลยปะเนี่ย
เฮียตั้นเอาเฮียอะไรมาพูด
เอ้า ก็กูเห็นหมดแล้วกูยังถ่ายรูปไว้อยู่เลย
มึงถ่ายมาทำเฮียอะไรสัตว์
ทำไมวะ กูแค่อยากบันทึกช่วงเวลาอันโรแมนติกของเพื่อนสนิทไว้ผิดอะไร
เก็บไว้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เล็ก
เฮ้ยพอแล้วไอ้ตั้น
เล็กเฮ้ยไอ้เล็ก
ไอ้ตั้น ไอ้เหี้ยมึงเมาแล้วพอ ไอ้แซนมันมีสิทธิ์รู้มั้งวะ ว่าเลมันรักไอ้มิวเคยเอากันด้วย แต่ก็ดีนะไอ้แซนที่มึงเข้ามา มันจะลืมมิวสักที
มึงเสือกเฮียอะไรสัตว์
แล้วมึงจะโกรธเหี้ยอะไรอ่ะถ้ามึงไม่ได้รักไอ้มิวแล้วมึงโกรธทำไม อ๋อ หรือมึงอยากควบสองไว้เลย
เฮ้ยไอ้เล็ก
ไอ้
กูบอกไอ้ยอด
ไอ้ตั้นพอ
เข้าห้องไปหมดเลย กูบอกให้เข้าห้องไปไง
ไปเถอะ ไอ้นิก กูเตือนไว้เลยนะ ถ้ามึงจะรักไก่ตั้นน่ะชีวิตมึงไม่มีความสุขหรอกเพราะคนอย่างแม่งอ่ะ มันไม่เคยรักใครนอกจากตัวเอง
เชี่ย